นะครับสุรีนะครับที่แอมสเตอรนะครับห้างดีๆแบบนี้กูพาไปได้แน่นอนครับร้านเรามีอะไรบ้างร้านของผมนะครับก็มีเมนูมากมายเลยครับแล้วก็มีเมนูที่ยังไม่เคยเปิดที่สาขาอื่นเลยเป็นสาขาที่แอมสเตอร์ที่แรกนะครับก็เป็นพวกดีเซอร์ตเบรสนะครับมีทั้งหมดเเมนูนะครับและนอกจากนั้นก็ กาแฟแล้วก็วิ่งเมนูต่างๆครับแต่ในสาขาที่แปดเนี่ยความน่าสนใจมันเป็นยังไงบ้างที่มีพิเศษกว่าเจ็ดสาขาที่ผ่านมาเยอะมากเลยครับตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกของตัวร้านนะครับแล้วก็มีแบบซีทติงแบบเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็เรื่องของเมนูที่แจ้งไปเมื่อกี้ครับก็น่าสนใจมากได้เติบโตไปในห้างเขาหรอฮะใ่ห้างค่ะ็นห้างแล้วครอหรือว่าอะไงบ้างหลายคนมองว่าเออถ้ามาสาขานี้พิเศษตรงที่ว่าเจ้าของร้านจะมาทุกวัน โอ้ก็ต้องมาทุกวันสิครับหมายถึงทุกคนต้องมาลองทายกันดูทุกวันนะครับเพราะว่าวันหนึ่งอาจจะเจอผมก็ได้ใช่เพราะฉะนั้นก็อยากให้มาลองชิมขนมคือมันต้องควบคุมคุณภาพที่ดีต้องมาแบบดูแลตลอดคือช่วงแรกๆเนี่ยเรื่องต้งจากระบบมันรันมันแบบก่ออะไรอย่างนี้มีซีตติ้งมีที่นั่งอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นระบบค่อนข้างใหม่สำหรับเราเหมือนกันเราเลยต้องคอยมาเช็คว่าทุกอย่างมันโฟ o ดีไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าในเรื่องของสถานี่ความพิเศษคือมีกาแฟด้วยใช่มีกาแฟกาแฟดังนอกจากที่จะมีมีเเเสิรร์ฟฟป็นช เจ็ดเมนูก็ยังมีกาแฟนะครับที่สามารถที่ผมเป็นคนทำเองนะครับิมพ์กับพี่สาวนะครับเพื่อให้ขนขึ้นมานะครับก็อยากให้ทุกคนลองชิมครับว่าลูกค้าเป็นผู้โชคดีมาปุ๊บแล้วมีทำให้ก็ได้ไหมคะอาจจะมีจังหวะนั้นนะดูผมไม่แบบทิปให้เลยเดี๋ยวจัดเป็นเซสชั่นเขาผมไปร่ำเรียนมาแล้วเมนูไหนที่ทำไกาแฟที่เราทำได้เมนูไหน จริงๆทำได้หมดเลยใช่อเมริกาโน่ลาเต้กับมีซิงต์ Dirty อะไรอย่างเงี้ยเมนูไหนที่แบบวิ่งทำแล้วแบบชอบมากคือเดอร์ตี้ใช่แล้วตัมันจะแบบมีความนุ่มของนมแล้วผสมกับตัวกาแฟที่เราแบบคัดสร่งมาอย่าเต้อาร์ที่เขาขอบอกพี่ขอเป็นลายวัดอาลุนอย่างเงี้ยได้ไหมวัดอาลุนเหรอเดี๋ยวผมจ้างคุณทำเลยกันะเขาก็แยกเปนถุงมิติพอไ่ได้อันนี้อนนี้อยากจะขยายขนาดไหนหนูว่าอยากจะไปจับ ครับก็อันนี้เป็นสาขาแรกที่เราทำเป็นแบบโดเมน,นโตเนาะมีที่นัง่งมีซีทติ้งแบบเป็นรูปแบบมีเมนเูเครื่องดื่มมีกาแฟท้งแรกสุรีครับก็อยากจะทําเป็นรูปแบบโดเมน,นโตเนี่ยขยายไปเรื่อยๆใครที่มีเชิญชวนก็อยากมาชิมได้<ๆ>ลเลยครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนคนะครับมาชิมอาหารชิมขนมที่ร้านสุรีนะครับและนอกจากนี้คือเป็นสุรีสาขาที่แอมสเปียร์ด้วยนะครับท่างก็ส่วนใหร่ก็นามี เตอนที่ถ่ายภาพรวมสี่คนหลายคนในคอมพิวเตอร์วิดน้องเรามากคพราะว่าโตเต็มวัยใช้งานได้แล้วเริ่มแล้วเริ่มเริ่มมากขอกงานแล้วให้ทุกคนได้มองเห็นว่าเออแล้วก็อย่ารออย่ารอเกินที่เรื่องนะครับเขาเริ่มโตเขาเริ่มชินกับสิ่งที่มันเข้ามามาเริ่มชินแล้วครับเริ่มชินจรินครับเขาก็พยายามจะแบบถ้ามีโอกาสจะแบบชวนน้องมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีมาบุญชินมีมาบุญสามไหมคะ ศึกษานะเราก็ค so like kind of ุยกันตลอดอะไรเงี้ยเราก็แบบคอยสอนว่าแบบควรจะทํายังไงดีแนะนําเขาอะไรอย่างเงี้ยมั่เป็นอะไรเป็นไรพี่พี่จังได้ดีมเลยคนทุกคาไหวแล้ไหวแล้วน้ำตกแล้วลูกหนาวโอเคอยากจะถายคุชมว่าน้องเราหล่อเราสุดยังไงบ้างก็ดีใจครับก็เป็นน้องตัวเองก็ดีก็ดีใจครับจริงๆน้องน้องมีจริงมีถ่ายค้องหรือให้แนะนำอะไรน้องไหมว่าอยู่โครงการก็วางตัวต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยผมก็ไม่ขนาด เราก็พยายามปล่อยเขาเป็นตามธรรมชาติที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของประสบการณ์ว่าทํางานยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราปล่อยมันออกมาน้องจะมาทำงานในวงการอะไรนะน้องจะมาทํางานในวงการทำน้องอยากทำในวงกานใช่ ก็คือเขาเซ็นมาประมาณสองสามปีนะใช่ครับแล้วก็จังหวะที่เขาเซ็นปุ๊บเนี่ยเขาไปเรียนแคนาดาเลยพี่ถาพี่ถาก็เลยถามเอาแล้วเซ็นทำไมเนี่ยเซ็นไว้ก่อนเซ็นไว้ก่อนนะแล้วน้องก็บินไปแหลว่าพอกลับมาก็เริ่มจะอย่างพอเขาเห็นที่เราทำงานที่เราทำงานธนาการเขามีพูดอะไรกับเราไหมว่าเขาอยากเป็นเราหรือว่าอยากทำหรือว่าเฉย ก็ก <Ooh. S 3> ็มีถามครับเาก็ถามว่าเขาคิดเห็นยังไงอยากทำไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอยากทำอยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรครับก็เหมือนตอนนี้ก็เหมือนเป็นช่วงเริ่มต้นของเราเลยเขาเรียงดูแล้วก็เก็บเกี่ยวอย่างไรเขาสนใจนอกกันการแสดงหรือว่าเพลงไม่มีการแสดงผการแสดงจริงจริงเราอยากเราได้เห็นว่าพี่กับน้องเล่นเรื่องเดียวกันอะไรนะพี่น้องเล่นเรื่องเดียวกันอุ้ยอุ้ยไม่ใช่สงสารลูกกับเล่นเป็นคนเดียวกันเลยดีกว่า ตอนเด็กกับตอนโตใช่เราติดตามนะสปอยหรือเปล่าเนี่ยแสดงว่าวินกับน้องะหมีแล้วแสดงว่าวินกับน้องเหมือนค่นข้างเหมือนกันหรือว่าต่างกันมั้ยถ้าในชีวิตประจำวันอะผมว่ามีเดี๋ยวคนบอกว่าเหมือนกันนะแบบเวลาไปกองอย่างเงี้ยช่างแต่งหน้าก็บอกอุ้ยหน้าเหมือนมิกเลยอะไรอย่างเงี้ยการเป็นเราหน้าเหมือนน้องอะไรแบบเนี้ยเออได้ทุกคนแบบก็จะทักบอกว่าโอ้ พี่วินหน้าเหมือนเราเลยนะอะไรเนี่ยมันต้องเป็นน้องหน้าเหมือนผมใช่ไหมแต่ว่าผลงานคู่กันมีปีหน้าแน่นอนมีแน่นอนครอกเรื่องนี้งตัวอย่งครับหลายคนที่สงสัยว่าทำไมต้องใส่เสื้อผ้าเหมือนกันนะไม่มันเป็นเป็นเสื้อแบรนด์ผมที่จะเปิดสายพรุ่งนี้ด้วยโอ้ยได้จังหวะพอดีเลยคุณน้อยนอกจากจะมีร้านขนมจีนแล้วยังมีแบรนด์เสื้อผ้าเดลินส์นะครับจะเป็นแบบสตรีทแวร์แล้วก็แคลชัวร์แวร์ที่สามารถใส่ได้ด้วย ซึ่งจะเปิดยอรเดอร์แล้วเปิดค่อยก็แบงนี้เลยครับแต่เวลาน้องใส่อย่างนี้คือน้องได้ค่าตัวมาเป็นการแบบว่ารีเซ็นอะไรเงี้ยก็มีมาขอค่าขนมบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอนให้น้องไปในบาทเหมือนกันนะเราอ่ะในบาเดี๋ยวรอค่อยเอาคืนรอคือรอคือให้น้องได้ตังค์ก่อนเดี๋ยวจะเริ่มหักละได้เดี๋ยวเริ่มหักละโอเครอคืนก่อน